อีกแอปพลิเคชันที่น่าสนใจก็คือแอปพลิเคชันจดบันทึก ซึ่งโดยหลักแล้วเราสามารถเลือกวิธีในการจดบันทึกได้ทั้งแบบข้อความปกติ และจดบันทึกด้วยการวาดหรือเขียนด้วยลายมือ โดยข้อความปกตินั้นเราสามารถเปลี่ยนสีได้ ปรับขนาดของตัวอักษรได้ รวมถึงทำตัวเอียง ตัวหนา และขีดเส้นใต้ ส่วนการเขียนด้วยลายมือเราสามารถเลือกชนิดของปากกาได้ ห้า รูปแบบ ซึ่งก็จะมีสไตล์ของเส้นที่แตกต่างกันไป สามารถเลือกสีของปากกาได้ สามารถเลือกความหนาของเส้นได้ และสามารถลบส่วนที่ไม่ต้องการได้ด้วยยางลบ หรือจะย้อนกลับไปยังสถานะก่อนหน้าก็ทำได้เช่นกันครับ ฟังก์ชันนาฬิกาจะประกอบไปด้วยนาฬิกาปลุก นาฬิกาโลก นาฬิกาจับเวลา และนาฬิกานับเวลาถอยหลัง โปรแกรม วิทยุ เอฟ เอ็ม ก็มีติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานใน Sony Xperia Z ครับ โดยมีหน้าตาที่ดูเรียบง่าย แต่ก็มีฟังก์ชันพื้นฐานที่ครบครัน และมีเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวเข้ามาช่วยเพิ่มสีสันอีกด้วย ส่วนการเปลี่ยนสถานีก็ทำได้ง่ายๆครับ เพียงแค่สไลด์ไปทางด้านซ้าย หรือด้านขวาเท่านั้น และสำหรับความถี่จะเป็นแบบจุดทศนิยมสองหลักครับ ในส่วนของเครื่องมือก็จะมีเครื่องคิดเลข พร้อมฟังก์ชันคำนวณระดับสูง โปรแกรมสำรองข้อมูล โปรแกรม Neo Reader และการดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน File Commander ก็คือแอปพลิเคชันที่เอาไว้ใช้จัดการกับไฟล์ต่างๆภายในเครื่องนั่นเองครับ โดยมีฟังก์ชันในการทำงานพื้นฐานที่ครบถ้วน และใช้งานได้ง่าย ง่าย สำหรับการเปิดอ่านไฟล์ Word Excel PowerPoint และ พี ดี เอฟ ก็สามารถทำได้ทันทีด้วยแอปพลิเคชัน Office Suite หก นั่นเองครับ ฟังก์ชัน Smart Connect บน Xperia Z ก็นับว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆครับ โดยเราสามารถกำหนดได้ว่าเมื่อทำการเชื่อมต่อหูฟังหรือที่ชาร์จ จะให้เครื่องปรับตั้งค่าการทำงาน หรือทำกิจกรรมอะไรให้เราโดยอัตโนมัติ รวมถึงสามารถกำหนดเวลา และสร้างเหตุการณ์ใหม่ๆได้เองด้วยครับ
ต้อง ต้อง
ไม่ต้อง
ฟังก์ชัน Xperia Link ก็จะช่วยให้เราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตบนเครื่องแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์โดยอาศัยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของ Sony Xperia Z ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพในการจับสัญญาณ จี พี เอส กันครับ ซึ่งจะเห็นว่า Sony Xperia Z นั้น สามารถจับสัญญาณดาวเทียมได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าในขณะนี้จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เปิดโล่ง แต่ก็ยังสามารถจับสัญญาณได้ดีครับ สำหรับระบบนำทางและแผนที่ก็จะมีโปรแกรม Wise Pilot มาให้ทดลองใช้งาน สามสิบ วันครับ โดยจะมีอินเทอร์เฟซที่ไม่ซับซ้อน สามารถใช้งานได้ง่าย อย่างเช่นอยากจะค้นหาร้านอาหารก็เข้าไปที่เมนู Eating and Drinking ก็จะมีรายชื่อร้านอาหารในบริเวณใกล้เคียงแสดงให้เห็น โดยแสดงได้ทั้งแบบรายการ และแสดงเป็นจุดบนแผนที่ ซึ่งหากเราต้องการจะเดินทางไปที่ร้านไหน เราก็สามารถสั่งให้โปรแกรมนำทางได้ทันทีครับ ซึ่งก็จะมีหน้าตาที่คุ้นเคยกันดี รวมถึงเราสามารถดูภาพรวมของเส้นทางได้ และสามารถตั้งค่าใช้งานอื่นๆ ให้เหมาะกับการใช้งานมากขึ้นได้ครับ แอปพลิเคชัน Sony Car ก็จะออกแบบมาเพื่อการใช้งานขณะขับรถยนต์นั่นเองครับ ทั้งการนำทางการฟังเพลง การโทรศัพท์ และการตั้งค่า อีกทั้งยังสามารถเพิ่มทางลัดสำหรับการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆได้อีกด้วยครับ โดยการนำทางก็จะประกอบไปด้วยการเลือกทิศทาง สถานที่ และแผนที่ ส่วนการฟังเพลงก็จะประกอบไปด้วยโปรแกรม Walkman วิทยุ และ Track ไอ ดี ส่วนโทรศัพท์ก็จะประกอบไปด้วยรายการโปรด รายชื่อ และปุ่มกด ส่วนการตั้งค่าก็จะเป็นการตั้งค่า Bluetooth และ เอ็น เอฟ ซี ครับ และเพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการโทรออก ก็จะมีฟังก์ชันในการโทรออกด้วยเสียงมาให้ใช้งานด้วยครับ สำหรับโปรแกรมเครื่องบันทึกเสียง เราสามารถเลือกชนิดของไฟล์ที่จะบันทึกได้ สาม แบบคือ สาม จี พี พี เอ เอ็ม อาร์ และ เอ็ม พี โฟร์ รวมถึงสามารถกำหนดระยะเวลาในการบันทึกเสียงได้ด้วยครับ ในส่วนของ Sony Select ก็คือศูนย์รวมแอปพลิเคชันเด่นประเภทต่างๆ ที่ทาง Sony ได้คัดสรรเอาไว้ให้ ทั้งโปรแกรม เกม และเพลง โดยมีทั้งแอปพลิเคชันที่ Sony แนะนำ และแอปพลิเคชันที่กำลังได้รับความนิยม ในส่วนของ Play Now ก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมของการดาวน์โหลดเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม แอปพลิเคชัน รูปภาพ และเพลง สำหรับการตั้งค่าใช้งานของ Sony Xperia Z ก็จะมีตั้งแต่การตั้งค่า Wi-Fi ซึ่งสามารถจับคู่กับอุปกรณ์อื่นด้วยฟังก์ชัน ดับเบิลยู พี เอส ได้ด้วยครับ การตั้งค่า Bluetooth การตรวจสอบปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ต การตั้งค่าการแชร์อินเทอร์เน็ตผ่านฟังก์ชัน Wi-Fi Hotspot การเปิดปิดสัญญาณ เอ็น เอฟ ซี เครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ การตั้งค่าการโทร การตั้งค่าเสียง การตั้งค่าการแสดงผล ซึ่งสามารถเลือกเปิดปิดฟังก์ชัน Mobile Bravia Engine สอง ได้ สามารถเลือกธีมได้ ตรวจสอบพื้นที่หน่วยความจำ การจัดการพลังงาน ซึ่งมีให้เลือกใช้ทั้งโหมด Stamina โหมดแบตเตอรี่อ่อน และการเปิด Wi-Fi ตามตำแหน่งที่ตั้ง สามารถตรวจสอบการใช้งานพลังงานแบตเตอรี่ได้ การจัดการกับแอปพลิเคชันภายในเครื่อง การตั้งค่าการใช้งานแบบรวดเร็วในแบบฉบับของ Xperia บริการตำแหน่งที่ตั้ง ความปลอดภัย ภาษาและการป้อนข้อความ สำรองข้อมูลและรีเซ็ต คู่มือการตั้งค่า การจัดการบัญชีที่มีอยู่ การเพิ่มบัญชีใหม่ ซึ่งสามารถเพิ่มได้หลายบัญชีครับ วันที่และเวลา การเข้าถึงตัวเลือกสำหรับนักพัฒนา ซึ่งจะเปิดหรือปิดเอาไว้ก็ได้ครับ และข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเครื่อง ในส่วนของ Update Center ก็คือศูนย์กลางของการอัปเดตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันใหม่ การตรวจสอบแอปพลิเคชันล่าสุด และการตรวจเฟิร์มแวร์ล่าสุด ซึ่งก็จะทำให้เครื่องมีความสดใหม่อยู่เสมอครับ ในส่วนของ Sony Xperia Care ก็จะเป็นศูนย์รวมของการสนับสนุนต่างๆ ที่มีให้กับผู้ใช้งานสมาร์ทโฟน Sony Xperia นั่นเองครับ ทั้งซอฟต์แวร์ที่อัปเดตล่าสุด เทคนิคการใช้งาน หรือคู่มือการใช้งานเป็นต้น นอกจากฟีเจอร์เด่นๆที่พูดถึงไปแล้วก่อนหน้านี้ ใน Sony Xperia Z ก็ยังมีแอปพลิเคชัน หรือฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ